นายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ ต้อนรับและนำเสนอผลงานแก่คณะติดตามประเมินผล องค์กรคุณธรรมแบบเสริมพลัง เพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน และองค์กรภาคีเครือข่ายทางสังคมของทุกภาคส่วน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการลงพื้นที่ติดตามผลถอดบทเรียน การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรม ซึ่งอำเภอผักไห่ได้รับการคัดเลือกเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลการดำเนินงานอาทิ การสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้โดยไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการ การเพิ่มชื่อ การเอาใจใส่ต่อการบริการประชาชน การเคารพซึ่งกันและกัน รวมถึงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี พร้อมทั้งตอบข้อซักถามของคณะติดตามประเมินผล หลังจากนั้นนายอำเภอผักไห่ได้เชิญชวนคณะติดตาม ชมวิวที่พักคาเฟ่ริมแม่น้ำน้อย ที่ The Bank River House ซึ่งเป็นจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งของอำเภอผักไห่ พร้อมกล่าวว่าอำเภอผักไห่เป็นเพชรที่รอการเจียระไน เพราะมุ่งเห็นการมีทรัพยากรที่ดี ขาดการส่งเสริมสนับสนุน สิ่งสำคัญคือภาวะผู้นำที่จะนำพาไปสู่การพัฒนา ต่อยอด ขยายผลสู่ชุมชน องค์กรอื่นๆที่เป็นต้นแบบได้ต่อไป